สวัสดีนะคะ วันนี้เราจะมากินตามลักษณะอีโมจิกัน อย่างแรก ตรงนี้ เห็นไหม ตรงนี้ จะเป็น ขนมช็อกโกแลต อันนี้หาได้มา มันก็คือช็อกโกแลตนั่นแหละ มันก็คือช็อกโกแลตใช่ไหม ใช่ปะ มันก็ใช่นะ ช็อกโกแลตอะ อ้าว <laughs> เฮ้ย ก็จะเป็นช็อกโกแลตนะ กินหมดแล้ว ตรงนี้เลยช็อกโกแลตที่เราใส่อีโมจิไว้ หาได้มา แค่นี้ ต่อไป ไม่รู้ว่ามันจะใช่หรือเปล่า นี่ก็จะเป็นขนมผิง ชอบกิน นี้ เปิดได้แหละ เปิดแบบ นี่ ขนมผิง มันจะละลายในปาก ชอบเคี้ยวอ่ะ อร่อย ขอเอาสองอันด้วยกัน ยังจะไป เป็น นมนั่นเอง นมก็จะเป็น ดัตมิล ดัตมิลกล่องเล็กๆแบบนี้ จะเป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะ แป๊บหนึ่ง มาแล้ว นี่ เดี๋ยวนี้ หมดแล้ว กินตามอีโมจิสามอีโมจินี้ ไม่รู้ว่า มันจะเหมือนหรือเปล่า โอเค บ๊ายบาย